หัวข้อ สิบหกจุดห้า นะครับ การเลือกสิ่งของ R สิ่งออกมาจากกลุ่ม N สิ่ง โดย N มากกว่า R เหตุการณ์ที่โจทย์มักกำหนดก็คือนะครับ การจัดคนเข้าห้องพักนะครับ หยิบสลากนะครับ เป็นบัตรออกจากกล่อง เลือกคนจากคนจากกลุ่มคนในกลุ่มนะครับ ลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ การจัดคนเข้าห้องพัก หยิบฉลากเป็นบัตรจากกล่อง เลือกคนจากกลุ่มนะครับ ของคนในกลุ่ม จะได้ เอ็น อาร์ นะครับ โดย N เนี่ย อย่างเช่นมีของ สิบ สิ่ง เลือกออกมา สี่ สิ่ง ก็จะได้ สิบสี่ ลักษณะนี้ ก็คือ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial คูณกับ r factorial อย่างนี้ก็เปรียบเสมือน สิบ factorial หารด้วย สิบ ลบ สี่ เหลือ หก factorial แล้วก็ สี่ factorial นั่นเอง นี่คือจำนวนวิธีทั้งหมดในการเลือกสิ่งของนะครับนะจากกลุ่มของสิ่งของนั่นเอง ดูตัวอย่างที่ สิบหกจุดสองหนึ่ง ครับ มีบัตรต่างกันอยู่ ห้า ใบนะครับนะหยิบทีละใบ สอง ครั้งนะครับนะอันที่หนึ่งแบบใส่คืน อันที่สองแบบไม่ใส่คืน จำนวนวิธีเป็นยังไง แบบใส่คืนก็จะได้ลักษณะนี้ครับ ตอนแรกมีอยู่ ห้า ใบ หยิบทีละใบ สอง ครั้ง ก็จะได้ ห้า หนึ่ง ครับ แล้วก็ยังคงใส่คืนนะครับ ใส่คืนไปก็ยังคงมี ห้า ใบอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือใส่คืน ก็จะได้ ห้า หนึ่ง แล้วก็ ห้า หนึ่ง วิธีนะครับนะซึ่งออกมาก็คือตัวนี้ได้ ห้า คูณ ห้า ก็ออกมาเป็น ยี่สิบห้า วิธี นี่คือแบบใส่คืนนะครับ อันที่หนึ่งใส่คืน ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบห้า วิธี อันที่สองครับ ไม่ใส่คืน ตอนแรกมี ห้า ใบนะครับ ไม่ใส่คืน หยิบครั้งแรกนะครับนะครั้งแรกก็คือมี ห้า ใบ หยิบมา หนึ่ง ใบ อันที่สองนะครับ เหลือ สี่ ใบแล้ว พอไม่ใส่คืน หยิบมา หนึ่ง ใบ ก็ตัวแรกได้ ห้า คูณ สี่ ก็ออกมาเป็น ยี่สิบ วิธีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็ได้ ยี่สิบ วิธีนะครับ สังเกตวิธีจะต่างกัน อันหนึ่ง ยี่สิบห้า อันหนึ่ง ยี่สิบ นะครับ ต่างกัน ดูลองทำดูข้อที่หนึ่งครับ กล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีขาวนะครับ ลูกบอลสีขาว ห้า ลูก สีแดง สาม ลูก สีม่วง สอง ลูกครับ หยิบพร้อมกัน สาม ลูกนะครับ นะ หยิบพร้อมกันนะครับ สาม ลูก จงหาจำนวนวิธีที่หยิบแล้วได้ลูกบอลสีแดง หนึ่ง ลูกเสมอ หาจำนวนวิธีที่ได้ลูกบอลสีแดง หนึ่ง ลูกเสมอ ลูกบอลตอนนี้เนี่ยนะครับนะมีสีขาว ห้า นะครับ ขาว ห้า แดง สาม ม่วง สอง นะครับ ม่วง สอง นะครับ ม่วง สอง เราจะหยิบพร้อมกัน สาม ลูกนะครับ พร้อมกัน สาม ลูก สาม ลูก